ผัดไทยขีดกลางชุดาภา เปิดปากเคลียร์ชัดรักครั้งนี้แม่จัดให้คลุมถุงชน หัวอกคนเป็นแม่สุดปลื้มอกปลื้มใจในวันที่ลูกเป็นฝั่งเป็นฝาสำหรับคุณแม่ผัดไทย ดีใจ และคุณแม่ชุ ชุดาภา เจ้าไม้หันอากาศนดเขต ที่ล่าสุด น้องจินโจ และน้องเจอาร์ได้แต่งงานใช้ชีวิตคู่สามีขีดกลางภรรยากันแล้ว ล่าสุด แม่ผัดและแม่ชุได้เปิดใจกับรายการ คุยแซบโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เผยเบื้องหลังความรักเพราะถูกจับคู่หรือไม่ มีคนอยากรู้ว่าแม่กับแม่จับถูกมาคลุมถุงชนหรือเปล่า พี่ชุ ไม่เคยคิดเลย เขาเจอเป็นระยะอยู่แล้วตั้งแต่เด็ก พอโทรมาเรื่อยๆเราก็ไม่ได้เอะใจว่าเวลาเริ่มช่วงวัยรุ่น ถ้าคนนี้มา เด็กอีกคนก็มา ถ้า เจ อาร์ มา โจจะมาช่วงสองขีดกลางสามปีหลัง อันนี้ไม่รู้คิดเองหรือเปล่า เพราะไม่กล้าถามเลยกอ แล้วเราไปจัดโต๊ะได้ตอนไหน พี่ชุ จริงๆผัดไทยรู้สึกมาเมื่อสี่ขีดกลางห้าปีที่แล้ว ผัดเคยคุยกับเรา แต่ผัดจำไม่ได้ เราก็นึกในใจ แต่ก็บอกว่าไม่หรอก ไม่น่าจะใช่ เรานึกในใจ แต่เราไม่ได้ปฏิเสธ เพราะเราคิดว่าลูกเราเป็นคนมีเพื่อนเยอะ เพื่อนผู้หญิงด้วย และโตว่าเขายังไม่เคยจีบใครเลย ถ้าจีบหรืออะไรเขาจะมาบอก พี่ผัดสืบยังไงที่ลูกคุยกัน พี่ผัดไทย ผัดบอกพี่ชุตอนโน้นว่าน่าจะชอบกัน เพราะเขาคุยกัน เจ อาร์ เวลามีอะไรเขาจะเล่าแม่ เขาก็เอาไลน์ให้ดู แต่พี่ชุอย่าทักนะนะ คือกลัวมันไม่รักกัน กลัวไปทักแล้วอาย เลิกอย่างนี้ อย่าทัก เงียบๆไว้ให้เขาคบกันไปเรื่อย มอ ตอนนั้นแต่ตอนนั้นทั้งคู่ยังไม่ได้ชัดเจน แต่ทุกครั้งที่มีโอกาสเขาจะอยู่ด้วยกัน เขาจะนัดไปทานร้านเก๋ๆไปโน่นไปนี่ ทีนี้พอเขาเรียนจบมาแล้วโจ้เขามาทำงานแถวบ้านเรา มันก็นัดกินข้าว เจอกันบ่อย แต่มีหลานอีกคน ไปด้วยกัน ตอนแรกไปสามคนไปไปมามาตอนหลังหลานไม่ได้ไปกับเขา แล้ววันที่เขามาบอกว่าคบกัน พี่ชุ เขาพูดคำเดียวสั้นๆแบบว่าโจมีอะไรจะบอก เป็นแฟนกับเจระลูก เขาก็บอกครับ พี่ผัดไทย พอเป็นลูกพี่ชุเราไม่มีปัญหาอะไร เพราะเราเห็นมา แต่ก็ลุ้นน่ากลัวฝันไม่เป็นจริง พอรู้ว่าเขาจริงจัง ดีใจ เพราะเราถูกใจลูกเขย